พี่หมอ
ลูกเสือสวัสดีค่ะ โอ้ลูกเสือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ลูกเสือวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะล่ะ
คุณครูจะพาไปที่ไหนอ่ะ
ไปทุ่งนา
ไปทุ่งนาไปทำอะไรอ่ะไปจับปู หนูเตรียมอะไรมาบ้าง
ดูในกระเป๋าค่ะ
เอาอะไรมา
มันหนัก
หนักมากเลยเอาอะไรมา ว้าว วิดีโอ
ว้า
ทำอะไรคะ
เอาดินสอพองไปแช่น้ำให้ละลายแล้วจะเอาสีผสมอาหารมาเทใส่และเอาไปทาแป้งลูกเสือค่ะ
โอเคไปกันเลย อันนี้คือก๊อกน้ำของเรา
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เปิดน้ำ
ใส่เยอะไป เดี๋ยวมันหลงเหลง เยี่ยมเลย
นี่ <laughs> ทำไงต่อคะ
อันนี้น่าจะน้อยไปนะคะ รอให้ดินสอพองละลาย
โอเค
อุ้ยมันแตกเลย
ไปเลยค่ะ
ต่อไปเอาสีผสมอาหารนะคะเทใส่ลงใน อะไรนี่
ถ้วยดินสอพอง
ดินสอพองค่ะ
เทเลย
อันเดียวพอไหมอ่ะ มันเยอะแล้วนะ
เฮ้ยมันแดงมากเลยนะ
ว้าอายา เอาฟองเดียวไปก่อนนะคะ
ครูได้ยินเสียงครูโอดุอ่ะ
อุ๊ยนี่มันจะแดงหมดแล้ววันนี้
มันก็จะเป็นส้ม
ว้าวเลือดหมา
ดูดิดูดิสีเขียวเป็นสีเหลือง
อ้าวทำไม ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไรก็เป็นสีเขียว เออ ไปกันเลย นี่นะคะเจนนี่จะเพิ่มสีแดงให้กับหน้าของเธอ เจนนี่มีสีแดงแล้วคุณจะใส่สีอื่นให้
เจนมีสีแดงแล้วเจนก็ต้อง
รู้สึกยังไงบ้างคะเห็นพี่เขาโดนแล้ว
รู้สึกขาแข็งเลยครับ ผมไม่อยากเข้าเลยโอ้
เราต้องปะแป้งสีกันก่อน โอ้โห ลุ้นกันใหญ่เลย อยากปะแป้งหรือยังคะ
อยาก
ทำไมอ่ะ
กลัวหน้าเปื้อน
สวย สวยเหมือนเดิม
สวยสวยแต่แต่เสื้อแต่เสื้อมันจะซักออกไหม
เดี๋ยวครูบีจะปะให้ไม่โดนเสื้อนะคะ
เอ้ยถอดแว่นตาด้วย
ใช่ใช่ถอดแว่นตาด้วย
เดินถอดออก
อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงาน
อ้าว นี่ใครอ่ะ
เสียบสูบขวา
โอ้
มาแล้วแถวครับแถวแถว
อ่า
ไปเลย อย่าบูลลี่
หนูเป็นใคร
เชื่อ
นี่ใครเนี่ย หนูคือใครเนี่ย น้องเนย นี่ใครเนี่ย
แกเข้าปากเลย
อ่าลูกสาวจำไม่ได้เลย อ่าลูกสาว ไปแล้ว
หนูสีเขียวเต็มเลยครับ
เย่เย่เย่ เราจะเริ่มไปเข้าฐานกันแล้วค่ะตอนนี้ พาแก๊งลูกแมวน้อย นี่แก๊งลูกแมวน้อยของเรา ชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ละคนหน้าตาเปลี่ยนไปมาก โอ้หนูเป็นใคร
คุณเป็นใคร
เดิน
จับฉันมา
เดินเป็นแถว เดินเป็นแถวนะ
ตรงเสร็จปุ๊บเพื่อนตรงหมดแล้วก็ก้าวออกไป
ผู้กำกับพร้อมแล้ว ลูกเสือพร้อมยัง
ก้าวออกไป
กับยังไม่พร้อมถามคนไหนล่ะ
ปึ๊บ เราเป็นเป็นหมู่ดีกว่าเนาะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเราไม่เป็นสีแล้วนะหมู่สามพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วครับปึ๊บเอามือลง่
ใช <laughs>
อ่ะตอนแรกต้องสั่งวันทยาหัดก่อนไปถึงเพื่อนเพื่อนยืนเสร็จปุ๊บ
ฐานแรกค่ะ เชิญชมกันเลย
ดูครูบี ดูครูบี เออเออเดี๋ยวจับก่อนหมู่ไหนไม่ทำหมู่ไหนไม่ทำทำไม่ตรงจังหวะทำไม่ตรงจังหวะอ้าวหมู่ไหนหมู่ไหนหมู่ไหนไม่ใส่เอวหมู่ไหน หมู่ไหน ใส่แรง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 กว่านี้แรงกว่านี้ได้อีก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  ยังยังไม่แรงยังไม่แรงอ่ะต่อไปมือมือขึ้นข้างบนแต่เอวยังใส่อยู่ มือพนมพนมอย่างนี้พนมอย่างนี้เออสาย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  อ่ะต่อไปเราจะไม่สายแล้ว ตูดมันจะไปข้างหน้าตูดมันจะไปข้างหน้าเออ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  เอาใครไม่ทำใครไม่ทำเอา เออ เออเออเออ ใครไม่ทำหมู่ไหนหมู่นี้หมู่นี้เอวไม่ดีเลยหมู่นี้โดนแน่ อ่ะต่อไปมือมันจะไปซ้ายไปขวามือจะไปซ้ายไปขวา แซมมี่แซมมี่จะทำให้เพื่อนสวยนะใครจะทำให้เพื่อนสวยเอาหมู่ไหนไม่เต้นหมู่ไหนไม่เต้น โดนแน่ดูก่อนใครใครใครเอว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 ไปไปไป เออ
ตรงตรง พัทยาฮัท
เอาที่ว่าปิดปิดตา
เอาไปว่าว่าปิดมองไม่เห็นแค่นั้นแหละ
ปิดตาสัมผัสสิ่งของ
มองเห็นไหม
อ่า
อย่าให้มันหลุดนะ
อย่าอย่าปิดจมูกแบบว่าไม่ใส่หายใจ
อย่า อย่าให้มันเป็นในเนี่ยเป็นเหมือนโจรน่ะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ
โอ้ย
ปิดตา
เวลาปิดเนี่ยเนี่ยแค่ เอาขึ้นไปอีก
อันนี้กี่นิ้ว
จะเป็นเหมือนโจร
อ้าว
อ่ะทำไมมันเห็นน่ะ
<laughs> อันนี้กี่นิ้ว อ้าว
อ้าวทำไมมอง
ปิดให้มันมองไม่เห็นไม่ใช่ปิดให้มันมองเห็น
มือขวามือขวา อ่ะมือขวามาแล้วนะคะมือขวาอยู่ทางไหนเอ่ยมือขวามือขวามือขวานะคะ
ยกมือขวาขึ้น
อ่ะ นะคะ
โอ้ ยลูกเสือนี่บ่เคยมัดบ่
อ่ะ คุณแอร์ทำไมไม่ล้วงล่ะคะ
กลัว
ให้หัวหน้าก่อนเด้อหัวหน้าไอโฟน
เอามือขวานะคะ ปิดไว้ปิดไว้มือขวา
ล้วงให้หมดเลยนะคะ จับให้หมดเลย เอาให้หมดทุกตัว เจออะไรบ้าง คลำคลำดูซิ พอหรือยังถ้าพอใจแล้ว
เอาเอาเร็วเร็วเร็วยังจริงอยู่
อะไร
อ่าไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด รู้แล้วไม่ต้องพูดอ่ะเอาอีก เดี๋ยวนะเอาให้รอบเอาให้รอบตายแล้วตายแล้วตะขาบโอ้ยไม่ใช่
อะไรอะ ไม่รู้มันอะไรอ่ะมันนิ่มๆนึกว่าแต่จับโดนไข่มันแล้ว
จับดูให้
เดี๋ยวมันเป็นมดแดง
เออ
ก็เปิดตาสิ
ไม่จับดูไม่มีอะไรอันตราย
เมื่อกี้หนูว่ามันคืออะไร
มะนาวครับ เอ๊ะเปิดตาได้ยัง
จริงๆเปิดยังไม่ได้นะยังไม่ได้บอก
เล่น ลูกโป่งด้วยครับ
ยังไม่เสร็จ
ครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเหรอ
มันนิ่ม ของเราแข็งๆเรารู้แล้วมันคืออะไร มันนิ่มแข็งๆใช่
มันคืออะไรหรอ
เรารู้ก่อนใครด้วย
มันคืออะไรหรอ
มันคือ
ไอ้ยา
อย่าเพิ่งใครหวัง
มัน
ลูกกลมๆสีอะไรไม่รู้น่ะหนูลืม
รู้สีได้ไงอ่ะปิดตา
หนูไม่เห็น
อ่า
หนูรู้ตั้งแต่แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร
หนูปิดตาหนูจะรู้ได้ไงว่าสีอะไร
ไม่รู้
หนูแอบดู
ไหนหนูไม่เห็น แล้วยังหาเพื่อนไม่เจอเลย พี่อ้อไปไหนเดี๋ยวหนูกำลัง ปีนเปิดตาได้ยัง
เขาเปิดกันแล้วค่ะ สบายไปฐานที่สาม ฐานนี้สนุกไหม
สนุก
ทำอะไรอ่ะ
ปีนป่าย
ปีนป่ายชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบค่ะทำไม
เอาปลาขาวไปด้วย
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ปิดตาไต่เขาค่ะจับตรงนี้ค่ะ
ตาไต่เขาค่ะ
หนูก็หมุนแบบนี้นะคะหมุนแบบนี้นะคะหมุน
อันนี้เล่นเสร็จแล้ว
เอาไปหาที่ปรึกษาอีกไป นี่ดูตัวอย่างเอาทางข้างหน้า แล้วก็
ปิดตาไว้
เลยสิบโมงครึ่งกินข้าวอ่ะสุดยอด อ่ะปิดตานะครับปิดตา ทั้งหมดแถวตรง จับมือแต่ละหมู่จับมือจับมือกันไว้จับมือกันไว้ อ่ะ อ่ะจับมา อ่ะไอโฟนเองก็จับ
เจอคลำไป
อ่ะไปตามเชือกนะครับไปตามเชือก ไอโฟนหลุดแล้วไอโฟน
หาเชือกให้เจอเออ
รอรอเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เด้อจับเชือกมา
ได้ไงเดินมาได้ไงอ่ะ ใช่เปล่า ไอ้นี่โยนน้ำกันเลยคนแรกนี่โก้ อ่ะปิดตาใหม่ปิดตาใหม่แนนโอ้เอาโฟนตีลังกาฝั่งงาง
เก่งมากไอโฟนมา
ไม่น็อตตามเชือกน็อตตามเชือกครับน็อตในเชือกอยู่ไหนครับหาเชือก
ว้าว
น็อตเชือกในมือเธอนั่นแหละ มันอยู่ข้างต้นไม้นั่นแหละ ไอ้น็อต ตามเชือก
เห็นเชือกไหมเห็นเชือกไหม จับเชือกไว้เห็นเชือกไหมโอ้ไม่เห็นติดปิดตาไว้ จับเชือกจับเชือก เป็นไงฐานนี้สนุกไหม ง่ายไหม เย้ยง่ายจริงหรือเปล่า โอ้ยรองเท้าก็หายหมวกก็หาย จับเชือกไว้เพื่อนจับเชือกไว้
จับเชือกมา
จับเชือกไว้ ไว้ชนกิ่งไม้มุดสิก้มก้มก้ม เออ
ไม่นะ
ระวังลื่นเด้อ
มาตามเชือกมาตามเชือก ก้มก้มก้มลงก้มลงเดินมา
เร็วเออคลานมาคลานมา ย่อย่อย่อต้นไม้กิ่งไม้อยู่เด้อ
เปิดตา เปิดให้หน่อย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวกันยาวเวลากันเวลาเดินมาต่ออีกเพื่อนจะตกเขาแล้ว ใกล้แล้วมุดมุด โอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกิ่งไม้เด้อกิ่งไม้โอ้ยกิ่งไม้โอ้ยกิ่งไม้
มันแสบอ่ะปอตา ปอตาปอตาเอ้าความรู้หายไปไหน
เอา เอา
เอา
เอา
เอาให้ไปปอตาตรงนู้น
เอา เอา
บอกว่าให้ปอตาตรงนู้น
เอา หล่นอยู่ในป่าค่ะ
นู่นไงบอก ช่วยหนูด้วย